นั่งค่ะ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ ได้จัดเตรียมมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการ
ท่านประธานพิธีค่ะ ประจำท่าน
ประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต้องมาเยือน มีจุดยืนทางยุทธศาสตร์กีฬาในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะร่วมและการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ซึ่งจังหวัดกระบี่ได้มีโอกาสทวิกฤตการท่องเที่ยว จังหวัดกระบี่ให้เป็น smart tourism สำหรับ
สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สิบเก้า ทำให้ภาคการท่องเที่ยวที่ปฏิบัติงานในด้านการท่องเที่ยว ดังสถานที่ท่องเที่ยวฝั่งอันดามันยังคงโดดเด่น
เป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงาน ขับเคลื่อนโดยแรงลม พลังงานทางลม ความสูง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มีการ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลมีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความสร้างรายได้ จากการท่องเที่ยวได้มาก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวในทุกด้าน เพื่อความ จะเห็นได้จากวันนี้ ต่อไปเราคงจะได้เห็นกระบี่ลัก
ท่านประธานสภาค่ะ ท่านทวีวุฒิง่าฝานะคะ หัวหน้าส่วนราชการค่ะ ตัวแทนภาคเอกชนหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะคะ มีศิลปิน Lucky Windmill อย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ เครื่องแต่งกายค่ะ ตัวเสื้อนี่ก็คือเราเรียกว่าเสื้อ
เสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงและเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนเป็นแบบใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะ ติดต่อรับคืนได้ที่เจ้าหน้าที่ค่ะ การแสดงค่ะ